การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่แสนสงบ มีเจ้ากระรอกตัวหนึ่งชื่อ จิ๊บ มันเป็นกระรอกที่ฉลาดเป็นกรด แต่เจ้าเล่ห์สุดๆ ใครเผลอเป็นต้องโดนหลอกแน่นอน วันๆ จิ๊บเอาแต่หาวิธีจะได้ของกินโดยไม่ต้องเหนื่อยเอง บางทีก็แกล้งทำเป็นบาดเจ็บให้เพื่อนๆเอาถั่วมาให้ บางครั้งก็แกล้งเป็นฮีโร่ช่วยสัตว์ตัวอื่น ทั้งที่เป็นคนสร้างปัญหาเอง วันหนึ่ง ปู่เคน กระรอกเฒ่าผู้รอบรู้ เดินเข้ามาส่ายหัวแล้ว เตือนว่า เจ้าจิ๊บเอ๋ย วันหนึ่งเจ้าจะต้องพบกับปัญหาที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมแก้ไม่ได้ แต่จิ๊บหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า ปู่ล้าสมัยแล้ว สมัยนี้ใครฉลาด ใครเจ้าเล่ห์ คนนั้นรอด ไม่นานมานี้ มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วป่า ว่ามีขุมทรัพย์วิเศษซ่อนอยู่ในป่า ต้องห้ามทางทิศตะวันตก ใครได้ไปจะร่ำรวย มีอาหารกินไม่หมดตลอดชีวิต แต่ขุมทรัพย์นี้ถูกปกป้องโดย ยักษ์เฝ้าป่า ผู้ดุร้าย โอ้โห ถ้าข้าได้ขุมทรัพย์นั้นมา ข้าจะเป็นกระรอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในป่านี้ จิ๊บคิดแผนเจ้าเล่ห์ขึ้นมาได้ทันที มันไม่อยากไปคนเดียวให้เสี่ยง จึงวางแผนหลอกเพื่อนๆ เฮ้ยพวกเรา ข้าได้ยินมาว่าในป่าต้องห้าม ว่ามีต้นถั่ววิเศษที่กินแล้วจะตัวใหญ่ แข็งแรง ไม่มีใครกล้ารังแก กระต่าย ลิง และเม่นได้ยินก็ตาโต จริงเหรอจิ๊บ จริงสิ แต่ข้าคนเดียวไปไม่ไหว ต้องมีเพื่อนไปช่วย เพื่อนๆตื่นเต้น และตกลงไปกับจิ๊บ โดยไม่รู้เลยว่า มันมีแผนให้พวกเขาเป็นตัวล่อให้ตัวเองได้สมบัติ พวกเขาเดินทางกันไปจนถึงเขตป่า ต้องห้าม บรรยากาศรอบๆ วังเวง ต้นไม้สูงใหญ่จนแสงแดดแทบส่องไม่ถึง เสียงใบไม้ไหวไปตามลมเหมือนเสียงกระซิบ เตือนให้ระวังตัว ทันใดนั้น ต้นไม้ต้นหนึ่งขยับได้ มันค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นร่างของยักษ์เฝ้าป่า ใครกล้ามาเหยียบแผ่นดินของข้า เพื่อนๆตกใจจนขนฟู หลังจะวิ่งหนี แต่จิ๊บร้องขึ้นว่า เดี๋ยวก่อน เรามากันตั้งไกล จะยอมถอยง่ายๆได้ไง แล้วจิ๊บก็ออกอุบาย เจ้าลิง เจ้าเร็วที่สุด วิ่งไปรอบๆให้ยักษ์เวียนหัว เจ้ากระต่าย เจ้ากระโดดสูงใช้หินปาใส่มัน เจ้าเม่น ใช้หนามกลิ้งใส่มันเลย เพื่อนๆพยักหน้าตกลง แล้วทำตามแผนทันที เจ้าลิงพุ่งไปรอบๆตัวของยักษ์ กระโดดไปมาจนมันเริ่มสับสน เจ้ากระต่ายเก็บหินขึ้นมาปาใส่หัวมัน ส่วนเจ้าเม่นม้วนตัวเป็นลูกบอลหนามกลิ้งไปมาจนยักษ์ต้องกระโดดหลบ แต่แล้ว ตึง ยักษ์กระทืบเท้าลงพื้นจนทุกอย่างสั่นสะเทือน เพื่อนๆเสียหลักล้มกัน ระเนระนาด พวกเจ้าคิดจะมาหลอกข้าเหรอ ยักษ์คำรามก่อนยื่นมือไปจับจิ๊บ โอ้ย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 ปล่อยข้านะ ยักษ์มองมันด้วยสายตาดุร้าย ข้ารู้ว่าเจ้าคือหัวหน้า พวกเขาถูกเจ้าหลอกมาใช่ไหม จิ๊บหน้าเสีย หันไปมองเพื่อนๆที่จ้องมันอย่างผิดหวัง เจ้ากระรอกเจ้าเล่ห์เริ่มรู้สึกผิดเป็นครั้งแรกในชีวิต ข้าผิดไปแล้ว ข้าแค่อยากได้สมบัติ ข้าไม่ได้คิดถึงพวกเจ้าเลย ยักษ์จ้องมันสักพักแล้วพูดว่า การหลอกลวงผู้อื่นจะย้อนกลับมาทำร้ายตนเองเสมอ จำไว้ แล้วมันปล่อยจิ๊บเป็นอิสระก่อนหายตัวไปในป่าลึก เมื่อทุกคนกลับถึงบ้าน เจ้าจิ๊บเปลี่ยนไป มันช่วยเหลือเพื่อนๆ โดยไม่หวังผลตอบแทน มันเริ่มเข้าใจว่าเพื่อนแท้สำคัญกว่าสมบัติใดๆ สุดท้าย เจ้ากระรอกจิ๊บอาจจะยังเจ้าเล่ห์อยู่นิดหน่อย แต่คราวนี้มันใช้ความฉลาดเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แทนที่จะหลอกลวงเหมือนที่ผ่านมา ข้อคิดธรรมะ การหลอกลวงผู้อื่น สุดท้ายจะย้อนกลับมาหาตัวเอง